หนองตรงนู้นไม่กล้าไปแล้วแก
ทำไม
มันเป็นหนองในซะ ไม่มีปลาเหม็นอย่างเดียว แต่ปลาที่นี่เนี่ยขึ้นเป็นเวลา ตั้งแต่หกโมงถึง สามทุ่มเนี่ยปลาเบญจพรรณมันขึ้น ปลาเบญจพรรณนี่ปลาสร้อยปลาซ่าปลาซิว ปลาปลาเล็กๆนั่นนะปลาเบญจพรรณ พอปลาเบญจพรรณขึ้นปุ๊บพอสามทุ่มถึง ตีหนึ่งนี่เดี๋ยวปลาหัวหนักขึ้นแล้ว ปลาหัวหนักนี่ก็ปลาสวาย ปลาชะโด ปลาเทโพ ปลาปลาปลาใหญ่ๆอย่างเนี้ยปลาหัวหนัก ปลาหัวหนักขึ้นปุ๊บเดี๋ยวพอตีสี่ตีห้าเดี๋ยวปลาต้องโกขึ้นแล้ว พอปลาต้องโกขึ้นหน่อยหกโมงเจ็ดโมงก็มีปลาป่นมั่ง ปลาปีก้ามั่ง คราวก่อนมาทอดในโปเต้ไป ใครก็มากินทิ้งกินขว้างก็ไม่รู้ แต่เดี๋ยวหาหาวันนี้เนี่ยนะ
โอ้โห นี่ฟ้าบุตร
มรดกฉันจ้ะ อ้าว มีพวกมาทอดแห่ด้วยนี่หว่า เฮ้ย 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 มึงอะ เรียกแล้วไม่หันซะด้วยนะ มึงอะ ต่างคนต่างทำมาหากินนะเว้ยเฮ้ย อันนี้กูคุยกับใครเนี่ยเฮ้ย ก็ไม่สนใจเราก็ทำมาหากินของเราไป ตกปลาเนี่ยมันต้องใจเย็นๆ รออย่างเดียวไม่ต้องรีบ น้ำนิ่งอากาศเย็น ปลาไม่ค่อยผุด ต้องหว่านเบ็ด ติ๋ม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  ติ๋ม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 
เอาแล้วครับ ไอ้เวรคิดว่าปลาขึ้น ค่อยๆย่องครับ การทอดแหกับตกเบ็ดนี่มันแตกต่างกัน พอได้จังหวะครับหวานแหโคม นี่
โคมแรกไม่ต้องไปคิดมากนักหรอก เอาลงตะข้องไปก่อนนะเรียกว่าเป็นเคล็ดเป็นเคล็ดตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ต้องไปสนใจมัน เราไม่ได้มาหากินแค่โคมเดียว เนี่ยทอด เขาเรียกว่า ขอเจ้าที่
แน่
ทอดทอดขอเจ้าที่เมื่อกี้ลืมทำพิธีความจริงต้องมีพิธีรีตองนะ ขอกินไม่ได้หรอกเข้าป่าเข้าเขาเขาต้องทำพิธีเปิดป่งเปิดป่าอะไรเงี้ยนะ เพราะว่า เรามาหากินอะไรเงี้ยเรามาทำเพื่อเลี้ยงเลี้ยงชีพนะเราจะทำทำเลี้ยงชีพ อะไรของมันเนี่ย
เอ๊ะ
ปลาพันอะไรเนี่ยพันแห่กูยุ่งหมดเลยนะคิดว่า เออ ใครวะเนี่ย
เฮ้ย
อ้าว เบ็ด เบ็ด
เออไงเป็ดไง
โอ้โห ไอ้นี่ถ้าจะหากินไม่เป็นที่แก ไอ้เบ็ดก็ต้องไปปักตามคันคูคันคลองไอ้นี่สึกมาปักในหนอง
กูปักที่ไหนแล้วกูก็นั่งตกปลาอยู่เนี่ยมึงเห็นกูบ้างไหมเนี่ยเฮ้ย ไอ้ไอ้นม เอ้า
โอ้ย กูเหนื่อยเว้ย
เฮ้ย
งงใช่ไหมเสียงอะไรตด
เอาตดในน้ำมันเสียงมันจะเป็นอย่างนั้นไง เฮ้ย
โอ้ถ้าดังบุ๋งว่าฮาเลยเมื่อกี้ เอ้ย
เฮ้ย ไอ้หนุ่ม
โอ้ย
เฮ้ย
เอเลิกตีอะไรเนี่ย
เอา เอาเฮ้ย เอา
ไป ที่อื่น
เฮ้ย
เป็ดมึงหัวขนาดนั้นไปตกประวานเถอะ สันดาน โคมแรกก็ไม่ดีซะแล้วย้ายที่เว้ย
ย้ายก็ย้ายแต่กูกลัวมึงซะเมื่อไหร่ล่ะ
โอ้โห ให้คลักเลย
หายนักเลงเหลือเกิน
ไอ้พวกสันจาน คนอย่างพวกมึงนี่ต้องเจอกู หากินไม่เป็นที่เป็นทาง
กูก็เป็นที่เป็นทาง
ชาติหมา
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมึงอะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกู กูไม่อยากมีปัญหาอะไรหรอกนะมึงอะ
คนหากินก็หากินแยกๆกันสิวะ
มึงก็ทำมาหากินไปเลยกูก็ตกปลามึงยุ่งอะไรกูอะ
พ่อแม่ไม่สั่งสอน
พ่อกูสอนแต่กูไม่จำ
หากินไส้ เจริญยากคนอย่างมึง เจอแม่งก็ตกไปหัวทิ่ม
เอาไหมเอาไหมมึงกับกูซักฝุ่นไหมล่ะ ใจเย็นใจเย็นไม่เอา
ปล่อยผ่านปล่อยผ่าน
มากินมากิน ติ้ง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  ติ้ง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 
เฮ้ย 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 ไอชอนป๊อก ไอชอนป๊อก ไอรู้จักไหมไอชอนป๊อกอ่ะ ปลาช่อนปลาช่อนแต่ตัวมันเป็นเล็กๆนั่นแน่เขาเรียกไอช่อน ป๊อก
สงสัยวันน้ำไม่แรง ปลาไม่กินเหยื่อ ติ๋มต่อยติ๋มต่อยติ๋มต่อย ติ๋มต่อยติ๋มต่อยต่อยติ๋ม
โอ้โหไอ้ชนป๊อกกำลังกินอ้อยเลย นี่ อัศจรรย์ มันกินอ้อยอะไรโอ้โหโอ้โหไอ้ไอ้ป๊อกตอดอ้อย เออเสร็จเลยโอ้ยชนะ
ไอ้ชนบ้านพ่อมึงได้กินอ้อย ไม่เล่นพ่อเล่นแม่ไม่ดี จุ๋ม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 
โอ้ยายหลวย ยายหลวย กระดูกยายหลวยวะนั่นน่ะ โอ้มาหากินบนศพ
ใครว่ายายหลวยเนี่ย
ยายหลวยขายขนมครก
จุ๋ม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  อะจุ๋ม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  เงียบจังวะปลาไปไหนหมด จุ๋ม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 
เอา ละครับ อยู่คนแรก แต่ก็ย่องไอ้หนูระวังลื่นตะลิ่งระวังลื่นตะลิ่ง ค่อยๆย่องดี พอได้จังหวะหวานแหนะครับโคลม
โคมแรกไม่ได้โคมสองก็ต้องได้ เนี่ยเอาลงตะกล้องไป เออ วันนี้นะอยู่กันยาววันนี้เดี๋ยวไม่ได้ทำมาหากินอย่างอื่น อยู่กันยาวอยู่กันยาว
อยู่กันยาวกูว่ามึงก็คืนนี้
อ่ะ อะไรวะเนี่ย โอ้
แล้ว
โห เบ็ดอีกแล้ว ไอ้สันดาน เบ็ดอีกโอ้ยนี่ท่าจำปักเป็นร้อย ทอดตรงไหนเจอทอดตรงไหนเจอ
เอาละครับ
เออทำอะไรอ่ะเออเฮ้ยมรดกพ่อกูเว้ย
ใช้กำ
ไอ้ โอ้โห
โอ้
เฮ้ย มึงปิดอะไรขนาดนั้นเฮ้ย
อ่า อ่า
เฮ้ยมรดก
เฮ้ย
กูเจอเจ้าของก็เจอกูแน่ เฮ้ย เฮ้ย สันดาน
หมดกัน
แหเหอะผู้ตังทำไงเนี่ย
มรดกกูกูไม่ยอมแล้ว
แหสี่สิบห้าสิบปีเนี่ย
เฮ้ยมึงมานี่ดิมึงมาคุยกูดิมาคุยกูแป๊บดิ
เฮ้ย ว่าจะไปหามึงที่บ้านพอดีเลย โอ้นี่เดือนแปดขึ้นแปดค่ำกูบวชแล้วมึงไปนะ
เออมึงจะบวชหรือมึงจะทำอะไรกันแล้วแต่มึงเถอะแต่มึงอะมาหักเบ็ดกูทำไม
ไม่ไกลหรอกอ่างทองเอง อันนี้มึงออกไปเนี่ยพอถึงเส้นหลักมึงก็ซ้ายอย่างเดียวเลยพอถึงป่าโมกไม่ต้องข้ามสะพานนะออกซ้ายเลยมาทางนี้เลย
กูไม่ได้ถามมึงบวชที่ไหน
อะไร
แล้วแต่มึงเลยแต่มึงเนี่ยมาหักเบ็ดกูและตัวกูเนี่ยจะเอาที่ไหนหากิน
ขนมจีนต้องมีอยู่แล้วล่ะ ขนมจีนน้ำยาผัดหมี่แกงเนื้อต้มฟักอาหารห้าอย่างนี่ต้องพร้อม
มึงเข้าใจที่กูพูดไหมเนี่ยกูไม่ได้ถามว่ามึงจะเลี้ยงอะไร ตัวมึงเนี่ยตัวของมึงเนี่ยมาหักเบ็ดกูและตัวกูเนี่ยจะเอาที่ไหนหากินเล่า
เอ้ย เรานี่เลี้ยงได้แค่เราขาวนะ เราแดงเลี้ยงไม่ได้นะกูคนจน
แม่งไม่พูดไม่รู้เรื่องแล้วแล้วเราเอาหูมาสิ หู
หัวหมูไม่มี ไม่ได้บวชแก้บนบวชทดแทนพระคุณแม่
มึงรอกูเดี๋ยว
เราไปกินก๋วยเตี๋ยว ไอ้อ่านผิดแล้วร้านหมาล่า ก๋วยเตี๋ยวร้านหมาล่า
เฮ้ย
จุดเลยจุดเลย
ไม่ใช่ประทัด
ไอ้ประทัดเปล่า
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
โอ้โห ไม่จะโว้ย มีแต่ใบไม่มีรูเลย หูตึงก็ไม่บอก
บ้าหูดูดีๆสิใช่เอาหูออก เดี๋ยวอุปชาก็ไปบวชให้กู
หูหู ได้ยินเปล่า ตาต่อยยี่เต็ม
เออแววแววโว้ยป๊อก
ไอ้มึงได้ยินแล้วนี่เนี่ยนะ
เออ
แล้วมึงรู้ตัวหรือเปล่าว่ามึงหูตึงเนี่ย
มันหมายความว่ายังไงกัน
ถ้ามึงไปคุยกับคนอื่นมึงคุยกับเขารู้เรื่องไหมล่ะ
ไม่แล้วกูบอกงานอย่างเดียว
มึงบอกงานเขาคนเดียว
เออ
เอามึงรู้หรือเปล่าตอนเนี้ยมึงมาหักเบ็ดกูเนี่ย
อันนั้นเมื่อกี้นั่นเป็ดมึงเหรอ
เบ็ดกู
อ่ะขอโทษทีที่กูไม่รู้ไงมันมาขวางแหกู
ไม่ไม่ต้องตะโกนหูกูไม่ได้ตึง เออแล้วมึงจะรับผิดชอบยังไง
อันนี้ก็อันดับแรกเลยขอโทษจ้ะ
เออขอโทษ
เออขอโทษ
อันนี้คนไทยขอโทษอันนี้คุยง่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันทำไม่ยากหรอกเบ็ดนะแต่ว่าระหว่างที่มึงทำมาหากินไม่ได้เดี๋ยวมึงไปเอาตะข้องมาให้กูเดี๋ยวกูทอดให้มึงตะข้องหนึ่งแล้วมึงก็เอากลับไปกินที่บ้าน
อ่ะแล้ววันจะต่อไปอ่ะ
เอาว่าจะต่อไปมึงกับกูก็มาเจอกันที่นี่ไงนะแล้วกูก็ทอดให้มึงมาตะข้องตะข้องตะข้องแล้วมึงกับกูสองคนก็มาเป็นเพื่อนกัน
เออ เออเออ
แล้วพอถึงเดือนแปดขึ้นแปดค่ำมึงก็มาเป็นม้าให้กูขี่วนรอบโบสถ์
เฮ้ยความคิดมึงดีนะเนี่ยเออเออมามามานั่งคุยก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เออ ฮะ
นั่งก่อน
ลุกที่
ก็นั่งก่อนสิ
ลุกที่
ทำไมอ่ะ
จะได้นั่งก่อน
เออแต่ว่ามึงมึงชื่ออะไรวะ
ฮะ
มึงชื่ออะไร
ลืม
กันนึกซะดิชื่ออะไร
นึกแล้วลืมจริงๆ
ตัวมึงอ่ะมึงก็นึกดีๆสิ
อ่ะก็เดินทั้งตัวเด็กกูชื่อไอ้ลืม
มึงเนี่ยนะชื่อลืม
เออนายลืมนายลืม
นายลืม
ลืมนามสกุลแล้วหรือยัง
เหมือนเพลงนี่เลยเหมือนเพลงเทพลาน
ลืมแล้วหรือยัง
ลืมแล้วหรือยัง ไม่อยากได้ยินกูร้องหน่อยเหรอ
เปลี่ยนกระบอกไหมเผื่อจะถูกเสียง
ที่ลืมเออเออยินดีได้รู้จัก
เออทีนี้นะทีนี้นะ เออทีนี้แล้วมึงชื่ออะไร
อะไร
มึงชื่ออะไร
อะไร
โอ้ดีนะกวนส้นตีนเขาด้วย กูถามว่ามึงเนี่ยชื่อว่าอะไร
กันทั้งเนื้อทั้งตัวกูเนี่ยกูชื่อว่านายอะไร
ชื่อนายอะไร
นามสกุล เอ่ย
อะไรเอ่ย
เออ
สัญญาณ คนดังๆเยอะแยะมึงไม่เอามาตั้งชื่อเลียนแบบเขา
ก็พ่อแม่เขาตั้งให้กู
เออแล้วมาชื่ออะไรแล้วชื่อมึงก็ชื่อกูเนี่ยถ้าเรียกรวมกันหาก็จะหาเลย
ทำไมวะ
ลืมอะไร
เอาละกูไปเอาตะคอกมาก่อน
เออไปเอาอย่าไปเอาตะคองเอามาเบาๆนะกูหนวกหู
ตะคอก
เออ ตะคองตะคอง
กระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ยกระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ยบ้านนี้ช่วงนี้ใครเป็นคนดีมีฝีมือสามารถจับผีเสื้อทองได้พระองค์ท่านเหนือหัวกฤษณะ จะมอบเมืองให้กึ่งครึ่งพระนครพร้อมกับหญิงสร้อยมายุรีเป็นคู่แต่งงานกระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ยกระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ยกระจอง
ว่าจะไปหาที่บ้านพอดีเลย เดือนแปดขึ้นแปดค่ำฉันบวชและแกไปนะ
จ้าจ้าเดี๋ยวฉันไป
เฮ้ย จริงมั้ยน่ะ
อืม
จะเอาไก่ไปช่วยด้วยไง สุดยอด
เอ้ย
ใจมันต้องรักบุญแบบนี้
เอ้ยพอดูฟังก่อนฉันจะบอกว่าฉันเนี่ยชื่อหัวหมูอภิมัน
พูดเป็นเล่น
เออ
จะไปทำขวัญนี่ด้วยไงเนี่ย สุดยอด
ไม่ใช่กูบอกว่ากูเนี่ยชื่ออภิมันเป็นทหารอยู่ในเมือง
ไม่กลัวเปลืองแล้วแต่ขอให้ไปเถอะนะ
ไอ้นี่ถ้าจะบ้าไม่แกกูบอกกูเป็นทหารอยู่ในเมือง
อ๋อใช่ถวายพระไตรสีเหลือง
ทหารในเมืองหลวง
อืมใช่ฉันหมดห่วงแล้ว
ไหว
ออกช้าเสียหน้าทุกที แล้วมันก็หาอะไรมาให้กูพูดอีก
อุ้ย
ไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ย
ทหารในเมืองหลวงจ้า
โอ้โห ไม่ได้ยิน
ยังไงเนี่ยมึงรู้จักกันไหมเนี่ย
แกคุยกับมันรู้เรื่องไง
ไม่รู้เรื่องสักคำ
จะไม่รู้อะไรหูมันตึง
ฮะ หูตึง
รถติดจะมาวานไปดึง
อย่าหันไปรู้สิ
อยู่ในล็อกที่
นี่ แกฟังนะ
แกเป็นใครเนี่ย
ฉันเนี่ยชื่อหัวหมูพิมัน
เออ
เป็นทหารอยู่ในเมือง
พูดจริงปะเนี่ย
ตอนนี้มาเป่าประกาศถ้าเกิดว่าใครมีฝีมือสามารถจับผีเสื้อทองได้
อืม เออ
จะได้เมืองกึ่งครึ่งพระนครพร้อมกับหญิงสร้อยมายุรีเป็นคู่แต่งงาน
ใช่ปะเนี่ย
เออเรื่องจริง
เรื่องจริงนะ
เรื่องจริง
และอย่างฉันจะไปได้ไหม
มึงมีฝีมือไหมล่ะ
มีวิชา
ถ้ามีแล้วเจอกันในเมือง
ได้
ตามไปนะ
เดี๋ยวบอกไอ้นู่นให้
โอ้โหนี่ไม่ใช่
ยังไงอะ
นี่หน่อยมามานี่หน่อย
อะไรวะ
นั่งนึกชื่ออยู่ตั้งนานนี่ชื่ออะไรนะ
ฉันน่ะ หัวหมูอภิมัน
ไปแทรกไกลส้นตีนเลยนะ ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเย็นเย็น
มันนานเดี๋ยวก็สับศอกแม่ง มึงไม่ไปกูบวชของกูได้
ใจเย็น
หาที่ไหนที่ไหนก็ตกกลางวันเท่านั้นแหละบ้านพ่อก็บวชกลางคืนไง
ไม่ได้โดนคนหูตึงเตะเลย
นี่ไงล่ะเพื่อน
พากูมีน้ำโห
ทำไม
ก็กูถามไม่ได้ดีว่าชื่ออะไรเสือกย้อนถามกูบวชกลางคืนหรือบวชกลางวันนะ
ใช่เขาเป็นทหารอยู่ในเมืองเขามาประกาศใครมีวิชาดีสามารถจะผีเสื้อทองได้เนี่ยเจ้าเนี่ยจะแบ่งเมืองให้กึ่งครึ่งพระนครพร้อมด้วยทองทะลุฟ้าหนักและแบงแดงด้วยจ้าแล้วองค์หญิงทุกคู่แต่งงานเลยนะมึง
จริงไหมเนี่ย ผีเสื้อตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียว
งั้นมึงไปกับกู
ทำไม
หน้าบ้านกูมีเป็นหมื่น
เฮ้ยผีเสื้อทองเลยนะ
โอ้บินกันให้ยักหมดนะ
เอาไป
ไป รับรองคบกับกูไม่มีขาดทุน
ไปไปแหมานี่
ของใครวะ
ของใครวะ